มึงรีบอะไรกันเนี่ย โอ้ย ไอ้โก
ว่า
มึงช่วยกูหาเด็กที่ขายของกลางสี่แยกหน่อยดิ
หาทำไมวะ
ก็วันก่อนน่ะปกติน้ำให้เด็กมีนไปให้มัน แล้วทีเนี้ยมันอยากได้คืน
เอ้า หาของให้เด็กมึงแล้วเกี่ยวอะไรกับกู
ไม่ใช่เด็กกูโว้ยกูแค่กลัวมันร้องไห้กูรำคาญ
ปกติมึงก็แกล้งไอ้ปีร้องไห้ออกจะบ่อยไม่ใช่หรอวะ แล้วที่นี้มึงมาแคร์อะไรวะ
มันไม่เหมือนกัน
อ๋อมึงแคร์เด็กมีนแหละ รู้ละ
กูไม่ได้แคร์มันโว้ยมึงนี่นะที่กูอยู่ได้กูให้มึงมาช่วยหานะเว้ยมึงก็ช่วยหาซะ เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆผมเปียกๆ
นู่น
ไม่แขกไหมคะ
โอ้โหไอ้โก มึงแยกไม่ออกจริงเหรอวะว่าไหนเด็กอันไหนผู้ใหญ่ไอ้โง่
ไม่ใช่กูหมายถึงว่าให้มึงอะถามป้าเขาว่าเห็นเด็กแถวนี้ไหม
นี่กูพี่มึงนะเว้ย
แกผมกูตบ
ครับ ป้าครับ
กี่ถุงดีจ๊ะ
เออเปล่าครับ <laughs> คือผมมีเรื่องจะถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ
ซื้อก่อนแล้วป้าตอบ
แหมรีบเลยนะของแบบนี้รีบจัดเลย
มันต้องรีบมาไวเวน
อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ใช่เด็กนั่นมาวะ
เฮ้ยโปรเชเลย
ใช่ปะ
กูรอดแล้ว <laughs> น้องเตียจ๋า จำพี่ได้หรือเปล่า
จำได้ค่ะ
โอ้โหดื่มน้ำอึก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 เลยเย็นชื่นใจเลยสิ สมองเก็บความเย็นได้ด้วย อย่าว่างุนงี้เลยนะพี่ขอคืนได้หรือเปล่านะ
ไม่
นะนะเดี๋ยวพี่ซื้อใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิมเลยนะ
ไม่ได้
ตะโกนโหวกเวกอะไรกันเนี่ยน้องจีนเดี๋ยวนะ หนู นี่เราไปขโมยของเขามาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
หนูไม่ได้ขโมยเขาให้หนูแล้ว
ยังจะโกหกแม่อีกนะแม่เคยบอกไว้ว่าไงเราคนจนแต่เราก็ยังอยากให้เขาดูถูกได้ To be honest and ashamed of myself
เซมเซมอะไรวะ
ยังยังยังไม่คืนพี่เขาอีกแม่สอนว่ายังไง
A real king is greater
แดกดิกชันนารีเข้าไป แน่ๆ
A real man is more than his clothes.
Perfect. Now give him back.
No, I won't.
No.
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 No. No. No.
หนูไม่เอาแล้วก็ได้
ไอ้โก กูเป็นพี่มึงลงมาให้หน่อยดิ
อะไรกูมีนัดสาว
เฮ้ย สาวกับพี่มึงเรื่องอะไรวะ
เรื่องสาวดิวะถามได้ไปแล้วเจอกัน
ไอ้โก ไอ้โก พี่ครับ <laughs> พอช่วยอะไรผมได้ไหมครับ ต้องกูแล้วสินะ
เห็นไหมมีใครรักเธอ